สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Tarot by Mayshi นะคะสำหรับวันนี้นี่คือรายการใหม่นะคะส่องคนใหม่ชาวธาตุน้ำค่ะ อี พี แรก นะคะ เรามีส่องคนเก่า เรามีส่องคนคุยนะคะ อันนี้คือส่องคนใหม่ คนใหม่คือคนใหม่เลย คนใหม่เลยที่คุณยังไม่เคยเจอในชีวิตเลยนะคะ ถ้าเรา มีปัญหานะคะในความสัมพันธ์ว่าเราไม่มั่นใจว่าเราจะมีคนใหม่ได้ไหม หรือเราไม่มั่นใจว่าคนใหม่จะดีกว่าคนเก่าหรือเปล่า บางท่านไม่กล้า move on เหมาะสำหรับคนโสดและเหมาะสำหรับคนที่ยัง move on จากความรักความสัมพันธ์ครั้งเก่าไม่ได้นะคะ มาดูเป็นไกด์ไลน์กันค่ะ สนุกสนุกขำๆนะคะ มาทำให้ดูกันนะคะ ดูเสร็จก็ พักผ่อนกันต่อได้ เดี๋ยวลองมาดูกันนะคะ ว่าจะเป็นอย่างไร ขอไพ่ให้พลังงานสถานการณ์ของคุณในช่วงนี้เลยค่ะ ชาวธาตุน้ำ มีไพ่ The Empress ว้าว เป็นไพ่ ของคนที่รักตัวเองสุดขีดเลย เป็นไพ่ของคนที่พยายามดูแลตัวเองให้ดี แล้วก็ค่อนข้างอิ่มหมีมีความสุขบางท่านกำลังตั้งครรภ์อยู่ หรือบางท่านมีความรู้สึกช่วงนี้ดู ดูอิ่มเอิบนะ อืม เพราะว่าคุณมีเรื่องเครียดไม่เยอะอะ คุณรู้สึก ตัด คุณรู้สึกตัดขาดหรืออะไรบางอย่างสุขกับการมีอยู่ในชีวิตตัวเอง หรือกำลังทำตัวเองให้ดีที่สุด ให้เป็นคนที่ดีที่สุด ให้เป็นคนที่มีความสุขมากที่สุด เพื่ออะไร เพื่อที่อาจจะรอใครสักคนที่เหมาะสมกับคุณ เป็นแบบนั้นก็ได้นะคะ สถานการณ์ปัจจุบันคุณเป็นยังไงอะ มีไพ่หกเหรียญ ช่วงนี้คุณค่อนข้างใช้เงินค่อนข้างเยอะเลยนะ พี่มองว่านะคะ นะ ใช้เงินค่อนข้างเยอะนะคะ มีการพูดการจาหลายๆอย่างระมัดระวังคำพูดด้วยนะ ช่วงนี้นะ นะคะ เพราะว่า คือช่วงไหนคุณใจดีคุณคือใจดีเลย ช่วงไหนคุณไม่โอเค คุณคือไม่โอเคเลยอะ มันเป็นไพ่เหมือนแบบ ตอนเนี้ยความรู้สึกของคุณอยู่ที่ศูนย์องศา แล้วแป๊บเดียวที่มีเรื่องไม่เข้าหูหรือไม่สบายใจหรืออะไรอย่างนี้เข้ามาค่ะ ตัวคุณสามารถพุ่งไปที่พุ่งไปที่ร้อยองศาได้เลย ระมัดระวังในเรื่องนี้ด้วย นะคะ ควีนดาบมันขึ้นมาเตือนเนาะ เพราะจากหน้าไพ่แล้วเนี่ย ตัวคุณเองค่อนข้างที่จะโฟกัสกับเรื่องของงานเรื่องของเงิน คุณมีเรื่องที่ต้องใช้เงินค่อนข้างเยอะ เพราะฉะนั้นงานคือเงินเงินคืองาน ในส่วนหลายๆเรื่องพี่มองว่าคุณเลือกที่จะอยู่ในพื้นที่นิ่งๆของตัวเอง แล้วก็ไม่ค่อยอยากจะทำอะไร บางอย่างเลือกที่จะปล่อยให้มันเป็นเรื่องของโชคชะตาอะไรที่จำเป็น ก็ทำอะไรที่ไม่จำเป็นคุณพักไว้ก่อนเลย เพื่อขึ้นไนท์ถือเหรียญด้วยนะคะ เลือกที่จะอยู่ในที่นิ่งๆ เลือกที่จะ โฟกัสแต่กับเรื่องตัวเอง ไม่ค่อยอยากยุ่งเรื่องชาวบ้านสักเท่าไหร่ พี่มีความรู้สึกว่าคุณเป็นแบบนั้น นะ ซึ่งจริงๆ รู้ไหมว่าคนที่มีความสุขมากๆ เขาจะไม่ยุ่งเรื่องของคนอื่น อืม ไม่ส่องชีวิตใคร ไม่สนใจใครอยู่ในพื้นที่ตัวเองและไม่เบียดเบียนใคร นี่คือ นี่คือคนที่เขามีความสุขอะ คล้ายๆกึ่งๆพระนะ ลองไปนึกดูดีๆนะทุกคน อ่ะ มาดูกันนะคะ ลักษณะของเขานะ ลักษณะของเขาว่าคนใหม่อะ ชาวธาตุน้ำ คนใหม่ในชีวิตคุณน่ะ ที่จะเข้ามาเปลี่ยนชีวิตคุณที่จะเอามาเป็นคู่คุณนะนะ ลักษณะเขาเป็นยังไง ถ้าบอกราศีได้บอกด้วยนะจ๊ะ ชาวธาตุน้ำ มีไพ่เดวิลขึ้นมาเลยนะคะ คู่กรณีอาจจะเป็นชาวราศีมังกรได้ ถ้าไม่ได้เป็นคนที่หน้าตารูปร่างดึงดูดมากๆ ให้ระวังสภาวะคู่กรรมไว้ด้วยนะคะ เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีความเป็นเด็กอยู่ในตัว มีความดื้อรั้น เป็นคนที่เหมือนแบบถ้าได้ชอบอะไรคือชอบมากๆ ก็จะหมกมุ่นอยู่แต่เรื่องนั้นๆน่ะ เออ หมกมุ่นอยู่แต่เรื่องนั้นๆ เช่นบางทีเขาอาจจะเป็นชอบอ่าน ชอบอ่านการ์ตูนก็จะเป็นโอตาคุไปเลย หรือมีความชอบอะไรเป็นพิเศษก็จะสนใจและหมกมุ่นทำ ทำเรื่องนั้นได้เป็นระยะเวลานานๆ เป็นคนที่มาจากโลกออนไลน์ได้ เป็นคนที่อยู่ต่างจังหวัดได้ต่างประเทศได้ มี Chariot ขึ้นมา มี The World ขึ้นมา เป็นคนที่อยู่ไกลๆกับคุณในเวลานี้นะคะ สถานการณ์ยังคงต้องใช้โชคชะตานำพามาเจอกันจริงๆด้วยนะคะ เป็นคนที่ฐานะการเงินค่อนข้างดีได้คิงถือเหรียญนะคะ เป็นระดับหัวหน้าได้ เป็นระดับที่คือรายได้หกหลักเจ็ดหลักต่อเดือนขึ้นไปอ่ะ เป็นสไตล์นั้น แล้วก็โปรไฟล์ค่อนข้างดีนะคะ ดูแลตัวเองได้ด้วยนะคะ อืม ดูทรงอาจจะเป็นชาวธาตุดินก็ได้เนาะ แล้วก็ชาวราศีกรกฎก็ได้ ธาตุดินคือมังกร พฤษภกัน แล้วก็มีกรกฎ อย่างที่เห็นนะคะ ราศีกันก็ขึ้นมาพูดกันกันขึ้นมาเป็นคนโลกส่วนตัวค่อนข้างสูง สนใจศาสนารักการปฏิบัติธรรมนะคะ เป็นคนที่เขาค่อนข้างมีพื้นที่ส่วนตัวสูง ถ้าเขาไม่ยอม ถ้าเขาไม่สนิทกับใครอ่ะ เขาจะไม่เล่าเรื่องอะไรให้ ให้ฟังนะ เออ เขาก็จะมีพื้นที่ของเขาอยู่ใน อยู่บนพื้นที่ของเขา ถ้าเขาต้อง ต้องการให้คุณเข้าไป เขาจะเปิด เปิดโลกเอง แล้วเขาจะเชิญคุณเข้าไปเอง อย่า อย่า อย่าพุ่งเข้าไปเองนะ เออ ถ้าในลักษณะแบบนี้นะคะ แล้วก็เป็นคนที่มีความเป็นผู้ใหญ่ สนอกสนใจชอบสอนคนอื่น มีหกถ้วยขึ้นมาอาจจะเป็นคนที่คุณเคยรู้จักมาแล้วในอดีต แต่คุณไม่เคยสนใจ ไม่อยากตีว่าเป็นคนเก่าเลยทุกคน แต่เป็นคนที่คุณเคยรู้จัก แต่อาจจะยังไม่เคยคบกัน โอเคป่ะ เป็นลักษณะนั้นก็ได้ แต่มีความสัมพันธ์ในอดีตชาติกันแน่นอนนี่ชัดเจน มีไพ่หกถ้วย อาจจะเป็นคนที่เด็กกว่าก็ได้ค่ะ โอ้ดีค่ะ ใบนี้ดี ได้คิงถือเหรียญ แล้วยังได้ไพ่รวยด้วยนะคะ ได้สิบเหรียญ เข้ามาแล้วค่อนข้างจะเป็นความสัมพันธ์ที่อุปถัมภ์ค้ำชูคุณได้ค่ะ มันทำให้คุณได้เป็น The Empress <laughs> จริงๆอะนะ เออ คุณจะไม่เหนื่อย คุณจะรู้สึก คุณจะรู้สึกโอเคนะคะ คุณจะรู้สึกมันเป็นความสัมพันธ์ที่มันจับต้องได้ แล้วก็มั่นคงพอสมควรสามารถวางใจลงใจได้ อ่า แบบนี้นะคะ อืม เป็น The Sun น่ะ เขาจะมาเป็นแสงสว่างในชีวิตคุณเลยนะคะ เป็นคนที่รูปร่างหน้าตาค่อนข้างดี ไม่อยากใช้คำว่าหล่อ ไม่อยากใช้คำว่าสวย แต่คือเด่น เดินมานี่ดูดีเวอร์เลย รัศมีโดดเด้ง เด่นออร่าพุ่งมาแต่ไกล อะไรแบบนี้ แล้วก็เป็นคนที่อาจจะค่อนข้างมีชื่อเสียงในระดับหนึ่ง ดาราหรือพี่เมย์ก็ไม่ขนาดนั้น แต่ป๊อปอะ เหมือนสมัยเราเรียนมหาลัย เรียนมัธยมจะมีรุ่นพี่ที่ป๊อปป๊อปใช่ป่ะ เออ แบบนั้นอะ <laughs> อยากให้คิดแบบนั้นนะ คือไปอยู่ตรงไหนก็ป๊อปตรงนั้นนะคะ แล้วก็มีไพ่เจ็ดเหรียญ เจ็ดเหรียญเนี่ย มันเหมือนเป็นความสัมพันธ์ที่คุณอาจจะเคยรู้จักมาแล้ว อย่างที่พี่บอกพุ่งตรงกับไพ่หกเหรียญเลยนะ แต่ว่ามันไม่เคยถูกพัฒนา เป็นคนที่รู้จักกันมาแต่ไม่เคยถูกพัฒนา เออ คนแบบนั้นน่ะจะมาในชีวิตคุณ หรือเขาอาจจะเป็นคนที่มีของสะสมเยอะก็ได้นะ ชอบคิดนู่นคิดนี่ ชอบลงทุน ชอบนู่นนี่นั่น เป็นคนทำอะไรช้า แต่ทำอะไรชัวร์มาก อ่ะ เป็นแบบนั้น ไม่อยากให้มันเป็นคู่กรรมเลยเนาะ เออ ไหนดูซิ แต่ถ้ามาถึงได้เนี่ย ไพ่เดวิลขึ้นมาใบแรกนี่มาด้วยความรักมาด้วยความหลงเลยนะ เออ เอาจริง มาแบบสายเปย์เลยแหละ อ่ะ ไหนดูซิ บรรยากาศความรักความสัมพันธ์ของคุณและเขาจะเป็นยังไงอะจ๊ะ ไหนดูซิ มีไพ่ Emperor Emperor the Empress ไม่ต้องเถียงกันนี่คือคู่ชีวิตจริงๆ เมื่อคุณกับเขาได้มาเจอกันความสัมพันธ์เนี้ย คุณจะมีอาชีพเป็นของตัวคุณเอง <laughs> คุณจะมีอาชีพที่เป็นชื่อคุณ นึกออกไหม อาชีพที่เป็นชื่อคุณว่าแบบ ฉันชื่ออาชีพ อาชีพเมย์ <laughs> อาชีพน้อง เอ อาชีพน้อง บี อาชีพน้อง ซี อะไรอย่างเงี้ย มีอาชีพเป็นของตัวเอง อะไรอย่างงี้ มาทำให้คุณมีความรู้สึกว่าเมื่อได้คู่กับเขาแล้วมันเป็นยังไง แต่เขาค่อนข้างเป็นผู้นำนะ บอกไว้ก่อนนะ มีความเป็นผู้นำสูงนะคะ คุณอาจจะเจอคนที่เหวี่ยงๆหน่อย มีเรื่องหงุดหงิดกันหน่อย ทะเลาะกันหน่อย ทะเลาะกันแล้วก็ต้องรู้มุมเงียบนะคะ มีไพ่ไฮโลแฟนต์ มีไพ่ห้าไม้เท้า เวลาจะเครียดก็ต้องใช้ คุณจะเจอคนที่ชอบสอนคุณ คนคนนี้เป็นคนที่สอน แต่เขาสอนด้วย ไม่ใช่สอนด้วย ด้วยทิฐิมานะนะ แต่เขาสอนเพราะเขารู้ เขารู้ เขาผ่านประสบการณ์มา เขารู้ว่ามัน มันต้องเป็นแบบนี้ มันถึงจะดี แก้ไขแบบนี้จะเป็นการทะเลาะกันบ้าง คู่ของคุณจะเป็นคล้ายๆคู่ลิ้นกับฟัน แต่มันเป็นคู่ที่อยู่ด้วยกันแล้วดึงมาด้วย ดึงมาด้วยบุญก็ได้นะ อ๋อ เดี๋ยวแป๊บนึงนะจ๊ะ สิ เป็นคู่ที่ดึงมาด้วยบุญได้เป็นการทะเลาะกันอย่างมีเหตุผล แต่จะทะเลาะกันเรื่อยๆเล็กๆน้อยๆก็จะทะเลาะอะ แต่มันจะไม่ใช่การทะเลาะแบบเกลียดกันนะนะ ไหนเอาอีกสักหน่อยสิบรรยากาศความรักความสัมพันธ์ของคุณกับเขา มีไพ่สี่เหรียญ แล้วก็มีไพ่สิบถ้วย เห็นไหม ทะเลาะกันเพราะหึง หึงว่าอีกคนจะไปรักอีกคนหรืออะไร เป็นความหึงหวงเล็กๆระหว่างคู่คุณกับเขา แต่จริงๆรักกันมาก ได้ไพ่สิบถ้วย เพราะฉะนั้นมันเป็นความสัมพันธ์ที่ในเชิงพ่อแง่แม่งอน คือคุณงอนเขา เขางอนคุณสลับกันงอนไปสลับกันงอนมา แต่ว่าจริงๆคือ รักกันมากๆเลย ได้สิบถ้วยอยู่ตรงนี้นะคะ คุณอาจจะได้คนที่เขาค่อนข้างสอนหน่อยอะเนาะ สอนหน่อยอะไรหน่อยอะไรเงี้ย เพราะเขาเป็นคนที่รู้จริงแล้วก็ปรารถนาดี นั่นเอง แล้วก็จะค่อนข้างฉุนเฉียวเวลา ถ้าแบบคุณทำตัวเล่นๆ คุณเป็นเด็กคุณนู่นนี่นั่น เพราะเขารักคุณไง เออ ถึงบอกว่ามาด้วยความ มาด้วย มาด้วย เขาเรียกว่าไงอะ มาแล้วมันมีความหึงหวง มาด้วยความหลง แบบมีหลงเสน่ห์ มีอะไรแบบนี้ แต่คุณไม่ ไม่ได้หมายความว่าคุณทำเสน่ห์เลยนะ แต่ว่า มันเพราะมันอาจจะเป็นจังหวะที่ ด้วยไพ่หกถ้วยด้วยมั้ง เคยรู้จักกันมาแล้ว แต่เวลานั้นมันไม่ได้พัฒนาเมื่อมาถึงจุดนี้ พอได้พัฒนามันเลยเป็นอะไรที่รวดเร็ว มาถึงจุดก็สปาร์กแล้ว แล้วไปต่อได้เลยอะไรอย่างนี้ก็ได้ เหมือนกันนะ ถ้าได้รักใครเขาก็คงรักเลยแหละ เขาชอบอะไรอะ เขาชอบอะไร ไพ่พี่ก็บินจังเลย ขออภัยนะทุกคน บินมาตั้งแต่เปิดช่องจนถึงวันนี้ เอามาสิ เขาชอบอะไร เขาชอบอะไร สิ่งที่เขาชอบ สิ่งที่เขาชอบคือความยุติธรรมและความชัดเจน คนคนนี้เป็นคนที่ชัดเจนและยุติธรรม ถ้าเขาเข้ามาในชีวิตคุณ สิ่งที่เขาจะมีเลยคือชัดเจน ชอบคือชอบ ไม่ชอบคือไม่ชอบ อันไหนทำได้เนี่ยทำไม่ได้นะคะ มีไพ่ The World เขาเป็นคนชอบอะไรความสัมพันธ์ที่ถ้ามันอะไรมันมีปัญหา ถ้ามันจบได้ก็ให้มันจบไปเถอะ แล้วถ้าคุณอยู่กับเขาเลือกกับเขาคุณจะได้เที่ยวมากเลย เป็นคู่ที่แบบ on on tour ไปนู่นมานี่ไปนู่นมานี่ เพราะไพ่ The World คือไพ่การท่องเที่ยวได้ด้วย ไพ่ของความสัมพันธ์ที่มันค่อนข้าง healthy ไพ่ของความสัมพันธ์ที่มันค่อนข้างดี แล้วเขาเป็นคนชอบเดินทาง คนคนนี้เขาก็จะหิ้วคุณไปด้วย เขาไปไหนเขาหิ้วคุณไปด้วย คุณได้มีอาชีพเป็นตัวของคุณแล้วนะคะ ถ้าคุณไปหา ถ้าคุณเจอคนใหม่คนนี้นะ แล้วก็มีไพ่เจ็ดไม้เท้านะ แล้วก็มีไพ่เก้าเหรียญ เป็นไพ่ของคนที่มันจะได้มีโมเมนต์ในการที่บางจังหวะเขาอยู่ในโลกของเขา คุณอยู่ในโลกของคุณ เพราะพี่บอกแล้วคุณจะได้ดีลกับคนที่เขาค่อนข้างมีโลกส่วนตัวเป็นของตัวเอง แล้วถ้าเขากำลังอยู่ในห้วงความชอบอะไรของเขา คุณอย่าไปยุ่ง คุณจะได้มีโมเมนต์นั้นๆด้วยนะ ถ้าคุณอยู่กับคนคนนี้ แล้วก็ค่อนข้างเป็นคนที่ เขาชอบคนที่สู้ชีวิตนะ เขาชอบคนที่ไม่ยอมแพ้นะ เจ็ดไม้เท้าคือไพ่ของคนที่สู้ ไพ่ของคนที่ทำอะไรแล้วไม่ยอมแพ้ง่ายๆ แล้วก็ยืนหยัดเพื่อจุดยืนของตัวเอง เขาค่อนข้างเป็นคนเคารพ สิทธิส่วนบุคคล พอสมควรเลยนะคะ แล้วดูสิเขาไม่ชอบอะไร เขาไม่ชอบอะไร เขาไม่ชอบอะไร เขาไม่ชอบความขี้ระแวง ควีนถือเหรียญเป็นผู้หญิงขี้ระแวง ทุกอย่างควีนถือเหรียญดีหมดเลย การ take care ดูแลใครจะไม่ชอบ ชอบนะคะ ชอบเป็น แต่จะไม่ชอบในความขี้ระแวงที่ควีนถือเหรียญมี เพราะควีนถือเหรียญเป็นคนที่มีทุกอย่างแล้วคุณได้มาแล้วคุณยังระแวงอะไร แบบนี้นะคะ หนึ่งดาบเนี่ยมันไพ่ลักษณะคือไม่ชอบอะไรที่ มัน เขาเรียกว่ามันเด็ดขาดเกินไป มันชัดเจนเกินไป มัน เขาจะเรียกว่าไง ความยุติธรรมอะใช่ ชอบความยุติธรรมใช่ แต่ไม่ชอบอะไรที่ตัดสินใจเพียงแค่ครั้งเดียวและอารมณ์ชั่ววูบโดยไม่มีตรรกะ อะไรแบบนี้ แล้วก็ไม่ชอบให้ใครมา ไม่ชอบให้ตัวคุณ ถ้าคุณสงสัยอะไรเขาแล้วไปเค้นหาความจริงอะ บอกมา บอกมา บอกมาอย่างเงี้ย ไม่ชอบ อืม ไม่ชอบแบบนั้นอะ แล้วก็ไม่ชอบความโลเล ไม่ชอบความโลเล ไม่ชอบอะไรที่แบบ คาดเดาไม่ได้ เชื่อถือไม่ได้ แล้วก็เพ้อฝัน นั่นคือสิ่งที่เขาไม่ชอบ เขาชอบอะไรที่อยู่กับสถานการณ์ความเป็นจริงอยู่ตรงหน้าเนี่ย พูดกันตรงหน้าเนี่ย ไม่เอาขายฝัน ไม่เอา ไม่เอาวันข้างหน้า เอาวันเนี้ย เอาวันเนี้ยก่อน เอาวันเนี้ยให้ดีก่อน พูดวันนี้ให้รู้เรื่องกันก่อน อย่างเงี้ย นึกออกไหมคะ เป็นคนที่อาจจะไม่ค่อยเชื่อในเรื่องของ เทพสักเท่าไหร่ เป็นคนไหว้พระไง คนที่คุณคุยเนี่ย อาจจะไม่ได้สนใจในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ฝั่งเทพนะ แต่เขาเป็นคนไหว้พระนะ เออ เพราะฉะนั้นเราก็ เราก็อยู่ในชีวิตเขาได้แหละ แต่เราจะมูอะไรเราก็ต้องดูนิดนึงนะคะ เราก็ปล่อยให้อยู่ในส่วนของเรา เขาอยู่ในส่วนของเขาไป อย่าพยายามชักชวน เพราะคนคนนี้ไม่ค่อยเชื่อ นะคะ ค่อนข้างเชื่อหนึ่งสมองสองมือของตัวเอง ทำอย่างไรจึงจะได้เจอเขาคะ ชาวธาตุน้ำทำอย่างไรจึงจะได้เจอเขาคะ อืม มีไพ่สี่ถ้วย มีไพ่ไฮโรแฟนต์ อืม เด็กดาบ ควีนดาบ เมื่อใดที่คุณไม่ต้องการความรักอะ คุณปลงกับความรักความสัมพันธ์ไปแล้วอะ คุณไม่ได้อยากได้แล้วอะ เนี่ย ยืนจักแร้สูงใช่ <laughs> ขอโทษค่ะ รักแร้สูงใช่ ไม่เอา เอามาให้ฉันเหรอ ฉันไม่เอา ไม่เอา no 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 เนี่ย แล้วก็เป็นไพ่ปลง เป็นไพ่เลิก แล้วก็เป็นไพ่ตัด เมื่อใดที่คุณไม่ได้สนใจและไม่ได้โฟกัสในเรื่องความรักความสัมพันธ์แล้วคนคนนี้จะเข้ามาในชีวิตของคุณ แต่แนะนำว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ใช่อยู่เฉยๆจะได้ด้วยนะ เพราะคนระดับพรีเมียมแบบนี้ Hierophant ขึ้นมาบอกว่าทำบุญด้วยนะจ๊ะ อืม แล้วมันถึงจะสามารถดึงดูด เขามาได้ นะคะ ทำบุญด้วยนะจ๊ะ <laughs> คุณถึงจะมีโอกาสได้คนคนนี้ เข้ามาในชีวิตเรานะคะ หลักๆคนที่จะเจอคนคนนี้ได้คือตอนที่คุณไม่ได้สนใจความรักแล้วเป็นเนี่ยชูสูงแบบนี้เลย นะคะ เดี๋ยวมาดูกันไพ่พี่เมย์ก็ อยู่อย่างเงี้ย ไหนดูซิ ถ้าคุณรอคนเก่า ถ้าคุณรอคนเก่า จะเป็นอย่างไร มีไพ่ The Fool มีไพ่ Temperance มีไพ่เก้าดาบ มีไพ่แปดดาบ ถ้าคุณรอคนเก่าความสัมพันธ์จะยังอยู่ในสถานะความชัดเจนไม่เหมือนเดิม เขาก็กลับมาละค่ะ แต่กลับมาสร้างความปวดหัวให้คุณ เหมือนเดิม แปดเหรียญคือไพ่ปวดหัวสม่ำเสมออยู่อย่างนั้นเหมือนเดิมนะคะ กลับมาสร้างปัญหาเหมือนเดิมอะไรที่ไม่เคยได้สถานะก็ไม่ได้เหมือนเดิมนะจ๊ะ แล้วถ้าคุณเลือกที่จะ ไปหาคนใหม่ล่ะคะ จะเป็นยังไง มีไพ่สิบดาบ มีไพ่สี่ดาบ มีไพ่ The Magician แล้วมีไพ่ Knight ถือเหรียญ คุณจะไปด้วยอาการที่คุณไม่อยากไปสักเท่าไหร่ คุณจะแบบบาดเจ็บหนักมาพอสมควร แล้วคุณจะนิ่งๆอยู่สักพักหนึ่ง แต่ว่ามันจะเป็นความสัมพันธ์ที่คุณจะ เลือกเลือกคนคนนี้ด้วยสติปัญญาของคุณ แล้วคุณจะรู้ว่าความรักความสัมพันธ์นี้มันค่อยๆก่อตัวขึ้นอย่างช้าๆนะ ขึ้นมาเป็นไนท์ถือเหรียญเนี่ยอย่างช้าๆนะ แต่มันถูกเลือกแล้วด้วยผู้ที่มีสติปัญญาดี และมีอาวุธครบมืออย่างคุณนะคะ The Magician ขึ้นมาบอกนะจ๊ะ เป็นสารที่ส่งมา จากฟากฟ้าว่าคนนี้แหละ อืม ถึงจะเจ็บถึงจะเสียใจมาแต่ความเจ็บเสียใจนั้นน่ะ มันจะลดลงจากสิบดาบมาลดลงเหลือสี่ดาบเห็นไหม เออ แล้วมันจะดีขึ้นนะจ๊ะ อ่ะ ดีขึ้นไม่ได้ move on แล้วล่ะ ไพ่อยากบอกอะไรฮะ Judgment ไพ่เจ็ดเหรียญ ไพ่ Chariot และไพ่แปดดาบ ไพ่บอกว่า ตัวเราเองนะ ถึงแม้ว่าเราจะพยายามเก็บตัวอยู่ในพื้นที่ตัวเองแค่ไหนนะ ไม่ ไม่รับ ไม่อยากรับรู้ถึงความสุข ไม่อยากรับรู้ถึงความทุกข์แค่ไหน กรรมหรือสิ่งที่ เรากระทำไว้อะเนี่ยกรรมสิ่งที่เรากระทำไว้เนี่ย เขาก็ยังเดินทางมาหาเราอยู่ดีเหมือนคู่เราอะค่ะเมื่อถึงจุดจุดหนึ่งเขาก็จะเดินทางมาหาเราไม่ว่าจะเป็นคู่บุญหรือว่าไม่ว่าจะเป็นคู่กรรมนั่นเองคุณเลือกได้ว่าคุณอยากได้แบบไหนถ้าคุณอยากเป็น The Empress ทำบุญสิจ๊ะเราจะได้ดึงดูดคู่บุญมาได้นะคะโอเค จบไปแล้วค่ะกับคลิปส่อง คนใหม่นะคะชาวธาตุน้ำค่ะขอบคุณค่ะสำหรับการกด subscribe กดไลค์คอมเมนต์หวังว่าจะชอบกันนะอย่าลืมกดกระดิ่งค่ะพี่ลงคลิปได้ดูก่อนใครเนาะรายละเอียดการดูดวงส่วนตัวนะคะที่มุมบนขวามือแอดไลน์มานะคะเดี๋ยวดูให้วันนี้ไปก่อนนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ